สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ พบกับรายการ Stop Q นะครับ วันนี้นะครับทางผมนะครับก็จะมานำเสนอวิธีการหา EA ฟรีนะครับ โอ้โห ของฟรีก็มีนะครับ ซึ่ง EA แต่ละตัวนะครับ ถือว่าเป็น EA ที่มีคุณภาพมาก แล้วก็เป็น EA ที่คนเขียนเก่งๆนะครับ ได้เอามาให้เราได้ทดลองใช้และสามารถใช้ได้จริงนะครับ มีหลายๆตัวเลยนะครับ ซึ่งทำให้เราได้สามารถใช้ทดสอบอย่างฟรีนะครับ เอ๊ะ แล้วตัวนี้มันอยู่ไหนล่ะนะครับ ผมก็ขอแนะนำนะครับ ให้เรานะครับ ให้ไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ www นะครับ mql5 นะครับ .com นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่แท็บ Market นะครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ หลายอย่างมากเลยนะครับ เขาจะให้เราเลือกนะครับว่าเรานะครับกำลังหาอะไรอยู่นะครับ ในตอนนี้นะครับผมจะหา EA นะครับ และผมขอคิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ใช้ครับ MT4 นะครับ MT4 นะครับ ก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ Expert นะครับ โอ้โห พอเราเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่า เฮ้ย ทำไมส่วนมากมีแต่ EA เสียตังค์ทั้งนั้นเลยล่ะ แพงๆทั้งนั้นเลยนะครับ ให้ไปดูที่ตรงไหนล่ะนะฮะ ก็ให้เข้ามาดูที่ตรงนี้นะครับ คลิกเลยฟรีนะครับ ว้าว เยอะไปหมดเลยนะครับ จะเห็นว่ามี EA ฟรีหลายตัวมากเลยนะครับ เราก็พยายามดูนะครับ สไตล์ที่เราชอบนะครับ ว่าเฮ้ยเราอยากลอง EA แบบไหนนะฮะ ก็เราสามารถหาตรงนี้ได้ด้วยนะครับว่าชอบ EA แบบไหนนะครับ มี Martingale นะครับHedging ไหม Scalping ไหมนะครับ ชอบแบบไหนนะครับ เบิ้ลหลอดไหมนะครับ เล่นแบบตรงคู่ตรงข้ามไหมนะครับ เล่น Scalping ไหมนะครับ เล่นสั้น ก็ลองเลือกดูได้ครับว่ามันมีหลายแบบนะครับ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วนะครับว่ามันมี EA นะครับที่ฟรีอยู่ แล้วเราจะไปลงใน MT4 เรายังไงอ่ะ ก็ไม่ยากครับ ให้เราเข้าไปใน MT4 ของเราเลยนะครับ Swap พอเข้ามาใน MT4 แล้วนะครับ ก็ให้ไปที่แท็บนี้ครับ นี่ Terminal นะครับปึ๊บ โอเค ผมเข้าทิ้งไว้ <laughs> ครับ ก็จะอย่าลบก่อนนะครับปั๊บ พอเราเข้ามาแรกๆมันจะเป็นหน้าอย่างนี้นะครับ ก็ให้เรานะครับ สมมุติว่าผมอยากจะลองใช้ EA นะครับ เอาตัวนี้แล้วกันนะครับ โอ้โห ว้าว ขึ้นพรวดพราดเลย ที่สำคัญฟรีด้วย ก็จำชื่อไว้ครับ นี่ผมก็ Copy ชื่อนี้ไปนะครับ แล้วก็ไปวางนะครับ ผมคลิกแท็บตรงนี้แท็บ Market นะครับ ขึ้นมา มาวางตรงนี้ swap ขึ้นมาแล้ว ก็ลองคลิกเข้าไปนะครับ เขาก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ โอ้โห ไหนดูรีวิวดิ ดีมากเลย very good เลย อ้าว จัดไปครับ เราก็ดาวน์โหลดมา ปึ๊บ รอสักครู่ครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ แถบดาวน์โหลดมา 25% แล้ว ว้าว น่าจะโอเคครับ นะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ เฮ้ย แล้ว EA ตัวนี้เราอยู่ไหนล่ะ นะ อยู่ตรงไหน นะ ให้เข้ามาตรงนี้นะครับ ครับ ปึ๊บ แถบนี้นะ เข้ามาแล้ว เข้ามา อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ไปก่อนครับ ขึ้นมาแล้ว ก็มันจะอยู่ในตรงนี้ครับ Market นะครับ ปึ๊บ เข้ามา เมื่อกี้ผมโหลดตัวนี้มาใช่ไหมครับ โอเค ก็จะขึ้นมาแล้ว เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าให้ลอง backtest ดูก่อนนะครับ นี่ ก็จะขึ้นมา โอ้โห ว้าว ฟรี นะ เราสามารถใช้ EA ระดับโลกนะครับ ในราคาที่ 0 บาท หรืออย่างหนึ่งว่าฟรีนั่นเองนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหา EA ฟรีอยู่นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้นะครับ น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับ สามารถกดเข้ามาได้เลยนะครับ และ EA ทุกตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น EA ที่ผ่านการทดสอบนะครับ จากเว็บไซต์มาแล้ว ไม่น่าจะมีไวรัสนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นปลอดภัยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบใจนะครับ วิดีโอนี้ก็ขอให้กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ